มาดูนะครับภาพบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ ตรงนี้จะมีการนะครับเขียนชื่อไว้นะครับ ขอให้ข้าพเจ้า นางสาว เจนจิลาร่ำรวย สมหวัง นะครับทำบุญ แล้วก็เขียนชื่อมาผูกไว้นะครับ เขาเอิ้น อิหยังก็ เรื่องเรื่องนี่อาจารย์ อาจารย์แหนง เขาเอิ้นหยังนี่โบ อ๋อเขาผูกโบนะครับ ผูกโบ เขียนชื่อตัวเองนะครับ มงคลโบมงคล นะครับ ตรง คล้องนะครับอันนี้เป็น คล้องไม้นะครับกับ ระฆังไม้นะครับ ตรงต้นไม้ก็มีนะครับ ต้นกันเกลา